ถ้าผ่านได้ในครั้งเดียวก็ ถือว่าโหด <coughs> ถือว่าโหดนะจ๊ะ นี่ไง อันนี้ไงผ่าน นี่ไง
มงปัง ลงเบา
มาตะเยอะที่ไหน
ปงดุงดุงดูดูวีปงปังเจ้า
แหลกเลยอะ
สุงดุงทุย สิงปังเขา
ไม่ผ่านได้ไงแหลกขนาดนี้
ปงคงดิงจูโดปอยจงปงดู ถึงดึงดึง ดื้อดื้อดื้อ
เดี๋ยวก็ตัดอันนี้แหละ
ตื้อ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 
เวลา 41 ช่วง 41
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
ช่วงประมาณ
ตื้อตื้อตื้อ
5 นาทีกว่า
ตื้อ จิงดงได้ ดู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  ดูดูดูตื้อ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 
ร้องเพลงแล้วอ่ะ
ตื้อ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  ตื้อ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  ตีดีดี ตื้อดื้อ ชูดุงกู ดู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  ดูดู ตื้อตื้อ ตื้อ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  เ
รียบร้อยก็เรียบร้อยในครั้งที่7นะครับ เรียบร้อยในครั้งที่7
พ่อสีเปื้อนไหม
จบ ก็คงเห็นกันแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้ผ่านกันง่ายๆในครั้งเดียวหรอกนะครับ แต่ก็ยังทำให้เห็นว่ามันผ่านกันได้ นะครับ ด่าน117ก็ประมาณนี้